还有在那边。
แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสองแปดนาที ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินกำลังจะไปประเทศจีน จุดประสงค์หลักในวันนี้ที่จะไปในทริปนี้ เราไป เยี่ยมอาม่าแล้วก็ไปเยี่ยมแม่นีรัตกัน เพราะว่านีรัตไม่ได้กลับบ้านนานแล้ว บ้านนีรัตอยู่ที่ชานโถ อยู่ในมณฑลกวางตงนะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกที่ได้ถ่าย ตอนที่เราเดินทางไป อาจจะพาทุกคนพาไปดูว่าที่เมืองซ่านโถนี้มันมีอะไรบ้างที่น่าเที่ยวหรือว่ามีอะไรที่น่ากินบ้างนะ พอจบที่เมืองซ่านโถเสร็จแล้วเราก็จะบินกลับเซินเจิ้นบินมาที่ไทยนะคะ ซึ่งเราก็จะ ไปเที่ยวที่เซินเจิ้นก่อนสักอาจจะหนึ่งวันหรือสองวัน ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีแผนเหมือนกัน ก็ต้องรอดูว่าเราจะไปที่ไหนกันบ้าง โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่สนามบินเปาอันแล้วนะ กำลังรับกระเป๋าอยู่ แล้วเดี๋ยวเราจะ ออกไปข้างนอก อาจจะต้องนั่ง เกาเถี่ยหรือว่าที่เถี่ยไป ต้องดูกันอีกทีว่าจะนั่งแบบไหนไป ติ๊ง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 
我操我操！出了那里。对，你ต้องให้เธอไปต่อคิวก่อน
ตอนเช้าพูดไม่รู้เรื่องมาก เพราะว่า ง่วงนอนมาก อยู่บนเครื่องปุ๊บแล้วก็หลับทันที โอเคเราไปต่อคิวจ้า
อืม
คิวจ้า ต่อคิวจ้า แถวยาวมากจ้า แล้วเดี๋ยวตกลงเราจะต้องนั่งอะไรไปอ่ะ
ก็แล้วแต่เธอจะนั่งรถไฟเลย นั่งรถไฟใต้ดินหรือว่าเรียกรถอ่ะ
ให้เรียกรถเท่าไหร่
นี่ไง
ไปที่ไหน
ไปรถไฟความเร็วสูง
อ๋อ อ๋อ ก็คืออยู่ที่ว่าเราจะนั่งรถไฟใต้ดินไป แล้วก็ไปรถไฟความเร็วสูง หรือว่าจะนั่ง รถตาเชอไปใช่ไหม
ใช่ 打车ไปแล้วก็นั่งรถไฟความเร็วสูงเหมือนกัน เอาไง นั่งรถดีกว่าเนาะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะ เมื่อกี้สรุปก็คือเราได้นั่งรถมาไม่ได้นั่งรถไฟใต้ดินมา เพราะว่าไม่อยากไปเบียดกับใคร สะดวกรวดเร็วดีกว่า ตอนนี้เรากำลังรอรอบรถไฟประมาณครึ่งชั่วโมง หากาแฟกินดีกว่า อากาศที่นี่ดีมากนะทุกคน ลงจากสนามบินมาปุ๊บก็คืออากาศเย็นตีหน้ามาก ชอบ เย็นสุดๆ แต่ว่าไม่ได้ถึงกับหนาวมาก เป็นอากาศที่กำลังดีเหมือนเปิดแอร์
สั่งมาม่าเลยหรือว่าสั่ง
สั่งกาแฟกันเถอะ
อยากไปสั่งน้องนู้นหรือสั่งผ่านมือถือ
สั่งมือถือเนี่ย
มีเขามีเบอร์เกอร์อะไรด้วย
โอ้
你要冰的还是不冰的？
冰的。
巧克力的饮料没有？
没没有冰吗？
冰的，哎，有啊，冰啊，OK 吗？
嗯，โอเค โอเค จากสถานีตรงนี้ไปจนถึงซ่านโถที่เป็นบ้านของนิรัตนะ ก็จะไปถึงประมาณตอนช่วง สิบโมงนิดๆ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมง เดี๋ยวเราจะรอบรถไฟของเรามันจะอยู่ที่ประมาณแปดโมง
女士们、先生们，你们好！
ก็ต้องรออีกประมาณยี่สิบนาที
由深圳北开往南京南方向的
ตอนนี้เราก็เลยมาหากาแฟกินกันก่อนนะทุกคน
M 二二九四次列车现在停止检票，
อันนี้จะเป็นสตาร์บัคของ
请到售票处办理车票改签手续。
ที่จีนนะทุกคน
Dear
สตาร์บัคเรียกว่าชิงปาเคอร์นะ
attention please. We have stopped ticket check.
ส่วนใหญ่นะทุกคนปกติแล้ว ร้านทุกร้านเขาจะสั่งผ่านแอปกันหมดแล้ว เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะทุกคน แล้วเวลาเราสั่งเราก็สามารถสั่งแล้วก็ดูเลขหน้าจอได้เลย
在开始检票，
เออทุกคนเกือบลืมบอกเมื่อกี้เราอยู่ที่สนามบินใช่ไหมแล้วเราก็ไปเจอ
请买卡动七四一六次车票的旅客到
สหายหรือว่าเพื่อนร่วมเดินทาง
A 四A 五检票口、
อีกคนนึงเป็นคนใหม่
B 四B 五检票口检票四站台上车，由闸机检票进站。
ให้ทายว่าคืออะไร น่ารั กไหม
Ladies and gentlemen, attention please.
ไปเจอน้องมามันเห็น ว่ามันมันน่ารักดีก็เลย
Train number D seven six
จัดไปหนึ่งจบ
from Shenzhen Bei to Shantou is checking now.
<laughs> ก่อนออกเดินทาง หมดไปเรียบร้อย
เราเข้าได้แล้ว
先生们，五二四次列车现在停止检票，请未及时进站的旅客。
บรรยากาศของรถไฟความเร็วสูง สตาร์บัคที่สั่งไปเมื่อกี้ อันนี้เป็นช็อกโกแลต
嗯，这个好喝。
嗯，这个也好喝。
但我ไม่ชอบช็อกโกแลต
อันนี้เป็นอะไร
桃子，
桃子
桃子是一个
桃子桃子ก็คือ
peach。
พีชลูกพีชอืมดูดไม่ขึ้น มันมีเนื้อข้างในใช่ไหม
嗯哼，
อืม
点外卖，点外卖，给大家吃什么？
อร่อยเนาะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชั่นโถแล้วนะ นี้แถวบ้านนี่แหละก็คือมีกิจกรรม วันกิจกรรมที่เขาทำในช่วงปีใหม่กำลังเดินไปดูอยู่ เสียงดังมากเสียงดังมากๆแต่ว่าสนุกมากคือเสียงในอนิเมะประทัดทั้งนั้นเลย <laughs> เสียงดังมากเลยอะ <laughs> เขาบอกว่ากิจกรรมเมื่อกี้นี้ที่ได้ยินเสียงอยู่คือเหมือนแบบว่าเขาจะเดินเป็นขบวนตามหมู่บ้านใช่ไหมพอเสร็จแล้วเขาก็จะพอเขาเดินไปถึงตรงไหนบ้านนั้นเขาจะจุดประทัดกันเขาจะจุดกันยาวมากประทัดเขายาวมากเสียงดังมากเขาเดินไปบ้านแต่ละบ้านเขาก็จะจุดตามอะไรอย่างเงี้ยเออก็แปลกดีไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เหมือนกันบ้านนี้นะเขาก็จะผ่านเหมือนกันเดี๋ยวกำลังจะเดินไปดูว่าตอนเขาเดินผ่านแล้วเราจะจุดประทัดกันเยอะไหมไปดูกัน <laughs> เนี่ย太大声了，吓死了。
你唔系企喺楼顶啊？呢个不随便骑吗？你啊。阿高，阿高。嗯。
เสียงดังมาก ถึงใกล้ถึงบ้านบ้าน ตอนนี้ถึงหน้าบ้านนีรัตแล้ว เขากำลังจะจุดประทัดกัน
นี่ข้างบนมีมีมีนั่น
เออ
เห็นไหมสีแดงๆอ่ะ
เออ เสียงดังมากค่ะ ทำไมของบ้านเธอมันดู
อี老虎机啊
บ้านเธอมันดู
เขาจะเล่นงานนั้นให้หมดเธอฝั่งนู้นน่ะถึงจะตึงมา
จริงเหรอ โอ้ แล้วเมื่อไหร่จะหมดอ่ะ โห ควัน มองไม่เห็นอะไรละ
นี่ไงเขาเขาจะเล่นงานนี้เนี่ยระวังระวังระวังเขาจะเครื่องอันนั้นอ่ะอ่ะไอ้ไอ้
อุดหูให้หน่อยดิ
ไอ้ไม่ตัวละ
มันคืออะไรอะทำไมมัน มันใหญ่มากเลยเหรอ
ชอบ
น่ากลัวว่ะ โอ้ ว้าเจ้า
你要进来。
没有了吧？没有。哇！什么？我看不到了。เขาก็ยังจุดต่อไป
哇，真的今天啊！
อ่าเมื่อกี้เราถามว่าทำไมนี้ คนจีนถึงชอบจุดประทัดนี้แล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่าเพราะอะไร
สมัยก่อนอันอันนี้เรียกวันซื้อของบ้านท่านที่ไทยอ่ะ
อ่า
ชูชีใช่ไหม
อ่า
มันก็สมัยก่อนมีญาติตัวหนึ่งชื่อว่าเหนียน
อืม อ่า
เขาก็จะมากินข้าวของทุกบ้านไป
อ่า
กินคน
อ่า
แล้วก็อยู่ดีๆมีคนหนึ่งไปจุดบรรทัดเสร็จปุ๊บ ญาติตัวนี้มันก็กลัว
อยากกลัว
เออกลัวแล้วก็หนี
อืม
แล้วก็ในทุกๆปีใหม่ทุกคนก็จะจุดอันนี้เพื่อที่ว่าไล่ก็คือว่าไล่ยักษ์ไปก็คือไล่สิ่งที่ไม่ไม่ดีออกไป
ไม่ดีออกไป อ๋อ อ่าและนี่ก็เป็นเหตุผลนะว่าทำไมคนจีนเวลามีงานอะไรเขาถึงชอบจุดประทัดกัน
อืม
อืม ก็คือเมื่อกี้ที่เห็นไปไอ้ที่อยู่ตรงเนี้ยที่เห็นไปเมื่อกี้อะคือเขาอะจุดเหมือนเปิด
อืมบ้านนั่นเจ้า
อีกรอบหนึ่งเปิดงานอีกรอบหนึ่งแล้วเขาก็จะ ตอนเนี้ยกำลังวน ไปตามหมู่บ้านแล้วมันก็จะมาท้าย มาจบอยู่ที่บ้านของนิรัต บ้านของญาตินิรัตบ้านหลังสุดท้ายก็คือจะเป็นบ้านหลังนี้ เดี๋ยวรอดูกันว่าตอนที่เขาเดินมาแล้วเราจะเสียงดังขนาดไหน
นี่
好，啊你看，啊这个还没好，
อ้าวให้ไหมคะ
<laughs>
要等多久？
等到这个糖，这个糖糖泡沫很绵密，如果你不怕脏，不怕脏，
รอไหมรอไหม
可以，我可以等。
好很紧啊。那哎哎哎，这个要不要？
不要，呃，要只要草莓吧。
好好，稍等一下啊，
啊，
这个这个还没好，
没事。
要等一下，等一下沾水它就会脆。
啊，
太新熬它又化，这天气
อืม
湿度太大。
啊，
อันยันนุนปะจะเอานั้นปะเขาว่าสามารถว่าลูกได้ให้เธอได้อะ
嗯，
你们说话很像越南，
อ่า
呃，
你们说的说的是什么话？
越南呢？
你是哪里？
我我是泰国人的，
啊？
我是泰国人。
泰国人？
对，
哦，长得像像越南一样，
<laughs>
他也是吗？
不是的，
啊，那个你是这里的
<laughs> อ่า
啊。
ดู
ถามพี่เขาว่าเท่าไหร่เลยเออไม่มุนถ้าสมมติว่าหนีใต้มูลกลเขาก็จะเล่นมนกลให้เธอ
อืม
อ่ะแล้วแล้วเขาไผ่ให้เธอ อ่า อ๋อเขาอาจสีทิ้งอ่ะ
เขาทำอะไร
ให้เขาให้เขาว่ามังกรให้
อืม เราบอกว่าให้เขาวาดมังกรให้นะ เขาวาดเก่งมากโคตรเซียน
等一下给他写这个。
อืม มือล้วนๆเลยนะแบบไม่ได้ใช้ปากกาเลยอะ เสร็จแล้วของเรา เรียบร้อยมังกร ของเรา ขอบคุณค่ะ โคตรที่เป็นไง ใดๆก็คือคนจีนสูบบุหรี่เก่งมาก แล้วลมก็พัดมาทางนี้พอดีโอ้โหตอนนี้กำลังรอน้ำตาล เขาบอกว่าถ้าน้ำตาลมันละลายแล้วมัน ยัง ไม่ถึง ไม่เข้าที่ของมัน เวลาเอาไปลงในน้ำอ่ะ มันจะเหมือนแบบว่าแฉะแฉะมันจะเหนียวเหนียวมันจะไม่กรอบ ลองดูกันว่าเรารอมาประมาณสิบนาที ลองดูว่ามันจะกรอบจริงไหม <laughs> ตามที่เขาบอกไหม แต่ใดๆคือลูกสตรอเบอรี่คือใหญ่มาก หวานดูแบบสีแดงมาก มันแดงแดงแป๊ดเลยอะ แดงมากทุกคน นั่นแหละ要要要这个吧นั่นแหละค่ะ
你要เอาไปไหน 你ไม่พูกอ่ะ 你จะเอาสตรอเบอรี่
นี่ไง 这个吧อืม谢谢ร้าน ได้แล้วทุกคนอันเบลเลอร์เลย สิบหยวนห้าสิบบาท
อันนี้ยี่สิบเหรียญ
อันนั้นยี่สิบหยวนก็คือหนึ่งร้อยบาท แต่ว่าสมราคาอยู่นะ สวยมาก คือเหมือนแบบว่า ไม่ต้องไม่ต้องวาดก็คือวาดด้วยมือไปเลยรอบเดียว
เก่ง
เก่งมาก อืม มาเรามาลองกิน ถังหูชาวเหมย
วิ่งทาง 草莓
อ่าปิ้งถังชาวเหมย อันนี้โดยปกติแล้วนะที่จีนเขาจะเรียกว่าปิ้งถังชาวเหมยแต่ถ้าเป็นปิ้งถังหูลู่มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ มันจะเป็นลูกลูกอะไรนะ
山楂
ลูกซันจา ซึ่งเรากินไม่เป็น เรากินเป็นแต่สตรอเบอรี่ เราเคยลองแล้วแต่รู้สึกว่ามันไม่อร่อยเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกินกัน หนึ่งสองสาม อืม เหมือนจะกรอบ <laughs> ก็คือน้ำตาลแม่งหนามาก เขาทำน้ำตาลหนาเกินไป
แต่จริงๆแล้วเขาต้องมีอันนั้น
อืม แล้วก็สตรอเบอรี่หวานจริง แต่ว่าพอกัดไปปุ๊บก็คือมันมันฉ่ำเลยอะฉ่ำแต่ว่ามันสตรอเบอรี่มันไม่กรอบ แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยเพราะว่าน้ำตาลมันไม่ขม เพราะปกติแล้วว่า ถ้าเกิดว่าน้ำตาลมันเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลใช่ปะสีเหลืองๆหน่อยอะมันจะขมมากแล้วมันจะไม่อร่อย ต้องเป็นน้ำตาลสีขาวแบบนี้ถ้าทำแบบเนี้ยแสดงว่าอ่ะน้ำตาลมันจะไม่ขมละถือว่าโดยรวมโอเค แต่ว่าน้ำตาลหนาไปนิดนึงเคี้ยวก็เลยติดฟัน อืม หรือว่าเราต้องรอให้มันเซ็ตตัวเย็นกว่านี้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนว่า ถ้ามันเย็นลงแล้ว มันจะกรอบหรือว่ามันจะเหนียวเหมือนเดิม ถ้ามันกรอบแสดงว่าอ่ะเราต้องรอนิดนึง อืม รอแป๊บ อ่ะ เรามาลองอีกรอบนึง รอบนี้มันเย็นแล้ว เดี๋ยวลองดูตอนที่มันเย็นแล้วว่ามันจะกรอบไหม แล้วนะ อืม อืมสตรอเบอรี่กรอบนะ น้ำตาลก็กรอบ กรอบเลย อ่ะ แสดงว่าเราต้องรอ ให้น้ำตาลมันเย็นตัวก่อน เพราะเมื่อกี้กินไปก็คือยังอุ่นๆอยู่ มันก็เลยยังเหนียวอยู่ อืมสรุปรวมๆแล้วโอเค ราคาโอเค ราคาได้เลย โอเค หลักๆ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ กิจกรรมที่จะพาทุกคนไปดูก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกัน อันนี้ก็คือยังไม่มีแผนเหมือนกันว่าจะทำอะไร รอดูวันพรุ่งนี้พร้อมๆกันเลย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ลง ก็อาจจะพูดผิดพูดถูกหรือไม่รู้จะพูดอะไรบ้างก็ ถ้าใครสนใจหรือถ้าใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน อี พี ต่อไปนะ บ๊ายบาย